ไอดอลเกาหลีที่เป็นที่สุด ไหนใครที่สุดด้านไหนกันบ้างนะ ไอดอลที่มีจำนวน member เยอะที่สุด tripleS เกิร์ลกรุ๊ปที่มี member มากสุดถึง ยี่สิบสี่ คน คนสวยข้างๆ คนสวย ท่ามกลางคนสวย ไปอัดรายการเพลงทีก็นั่งรถบัสกันไปเลย วงนี้มีน้องซอลินคนไทยด้วย ไอดอลที่อายุน้อยที่สุด อิมซอวอนจากวงยูนิส เกิดปี สองพันสิบเอ็ด นับเป็นอายุไทยก็อายุ สิบสี่ เองนะ แต่น้องเป็น main vocal ที่ร้องเพลงเพราะมากๆ ต้องไปฟัง ไอดอลที่ทำสถิติในบิลบอร์ดมากที่สุด จะเป็นใครไปได้นอกจากไอดอลระดับโลก บี ที เอส ไม่ว่าจะเพลง Butter ที่ครองอันดับหนึ่งชาร์ตฮอตร้อยนานที่สุด รวมถึงมีเพลงที่ได้ที่หนึ่งในชาร์ตนี้เยอะที่สุด อัลบั้ม Love Yourself Answer ที่อยู่ในชาร์ตบิลบอร์ด สองร้อย นานที่สุด และอื่นๆ อีกมากมาย ไอดอล Gen สี่ที่มีผลงานเพลงจดลิขสิทธิ์มากที่สุด บังชาน Stray Kids มีเพลงที่จดลิขสิทธิ์ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเอ็ด เพลงเลยทีเดียว คนเก่งของ Stray เขาล่ะ ไอดอลที่สูงที่สุด ฝ่ายหญิงคือเยลไฮคี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ส่วนฝ่ายชายคืออูซอกเพนทากอน สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรเลยล่ะ ไอดอลที่ระยะเวลาเป็นเด็กฝึกสั้นที่สุด หรือเรียกว่าไม่มีเลยก็ได้ เพราะเข้าค่ายปุ๊บก็คอนเฟิร์มเป็น member เดบิวต์ปั๊บ อย่างยุนซอยอนกับคิมซูมิน ทริปเปิลเอส ส่วนฮเยจู ลูเซมเบิลที่ก่อนหน้าเดบิวต์วงลูน่าก็เป็นเด็กฝึกวันเดียวเท่านั้น ส่วนไอดอลที่ระยะเวลาฝึกนานสุดคือมุนซูอาบิลลี่ ระยะเวลาเป็นเด็กฝึกนานถึง สิบสอง ปีเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ไอดอลเกาหลีที่มียอดขายอัลบั้มสัปดาห์แรกสูงที่สุด SEVENTEEN อัลบั้ม SEVENTEENTH HEAVEN ด้วยยอดขายเกิน ห้า ล้านอัลบั้ม ไหนยังมีใครที่สุดในเรื่องอะไรอีกบ้าง มาอวยกันเลย